กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตาม กดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลุ่มคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2565 ของเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 16 สิงหาคมโดยประมาณ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกรกฎคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนตนุ เป็นดาวประจำตัว และเป็นดาววาสนาของคนราศีกรกฎครับ ซึ่งนับเป็นดวงชะตาพิเศษเพราะดาวพระจันทร์นี่โคจรเร็วย้ายราศีทุกๆ 2 วันเกิงโดยประมาณครับ ฉะนั้นเราจะต้องดูพิจารณาดวงเป็นช่วงๆ เน้นข้อคิดข้อระมัดระวัง ช่วงที่ว่าดาววาสนาของคุณอยู่ในเรือนทุสถานะครับ ซึ่งวันที่ 5-6 กันยายน ดาวพระจันทร์ดาววาสนาของคุณสถิตอยู่ที่ภพอริที่แปลว่าอุปสรรคศัตรูกู่แข่ง ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีกรกฎ ในช่วง2วันนี้คุณอาจมีปัญหาในเรื่องของการงาน การเนี่ยการย่างงาน การประกอบอาชีพ ที่ต้องตามเก็บตามแก้มีปัญหาให้คุณได้แก้ไขครับ ขอให้คุณระมัดระวังบ่ควรก่อศัตรู ในที่ทำงานและจากการประกอบอาชีพของคุณครับ หรือมีเหตุให้คุณต้องจ่ายเงินจับจ่ายเงินมีรายจ่ายนอกแผน รายจ่ายฉุกเฉินย่างคุณอาจจะเก็บเงินบ่อยู่เก็บสตางค์บ่อยู่นะครับ ขอให้คุณวางแผนล่วงหน้าให้ดีครับ ต่อมาวันที่9ถึง10 กันยายน ดาวพระจันทร์ดาววาสนาของคุณจะสถิตอยู่ที่ภพมรณะ ที่แปลว่าความสิ้นสุดความพลัดพรากการเดินทางและมรดกครับ ได้ตำแหน่งดวงเป็นพินทุบาทที่แปลว่าจุดเสียจุดช้ำจุดรั่ว ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วง2วันนี้ครับ คุณอาจมีเหตุให้ต้องเดินทางข้ามเขตข้ามจังหวัด เพื่อแก้ปัญหางานบางอย่างบางเรื่อง อาจเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้ หรือเป็นเรื่องของการประกอบอาชีพ ธุรกิจส่วนตัวของคุณครับ ขอคุณมีสติให้นักบ่ประมาท ขับขี่ปลอดภัยรักษาวินัยจราจร เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ในวันที่ 16-17 กันยายนนี้ ดาวพระจันทร์ดาววาสนาของคุณสถิตอยู่ที่ภพลาภะที่แปลว่าลาภผลที่คนอื่นมามอบให้กับคุณครับลาภผลจากการยากการยากงาน ได้มาตรฐานดวงเป็นอุดที่แปลว่าความสูงส่งความรุ่งโรจน์ได้ตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์โยกหลังแก่ลัคนาครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎผู้ที่ยากการยากงานประจำพนักงานบริษัท คุณจะอาจจะได้รับมอบหมายงานความรับผิดชอบจากหัวหน้าเจ้านาย ให้คุณได้ ใจความสามารถในการแสดงฝีมือ แสดงผลงาน ถ้าคุณทำได้ดีจะเป็นที่โดดเด่น เข้าตา มีโอกาสได้รับการพิจารณา ความดีความชอบ หรือของตอบแทนของรางวัลเป็นพิเศษครับ และระหว่างวันตี้ 16 ถึง 17 กันยายนนี้ ถ้าใผตี้ทำธุรกิจ ก๋านเจรจาสัญญา เสนอผลงาน เสนอโครงก๋าน เสนอสินค้าบริการหื้อกับลูกค้า กู้ค้า กู้สัญญา ก็จะมีโอกาสเสนอผ่านและปิดก๋านขายได้ง่ายครับ ราบรื่นและรับผลตอบแทนตี้คุ้มค่าครับ สำหรับห้วงวันไหนในเดือนกันยายนตี้บ่ได้กล่าวไว้ ก็คือวันตี้ดาววาสนาของจาวลัคนาราศีกรกฎยังคงเป๋นปกติดีครับ ดวงก๋านงาน จาวลัคนาราศีกรกฎ คุณมีดาวพระอังคารเป๋นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ตี้แปลว่าอาชีพ หน้าตี้ ก๋านงานครับ ในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระอังคารสถิตอยู่ตี้เรือนลาภะ ตี้แปลว่าลาภผลตี้คนอื่นมอบหื้อกับคุณ ลาภผลจากก๋านทำงาน เพื่อนร่วมงานตี้เป๋นมิตรแต๊ ในต๋ำแหน่งดวงมาตรฐานเป๋นราชาโชค ตี้แปลว่ามีความนิยมชมชอบ มีผู้หื้อก๋านจ้วยเหลือ ยกหลังแก่ลัคนาครับ ส่งผลหื้อในวันตี้ 1 กันยายนจ๋นเถิงวันตี้ 2 ตุลาคมของปี๋นี้ ดวงก๋านงานของจาวลัคนาราศีกรกฎครับ หน้าตี้ก๋านงานของคุณจะยังมั่นคงดี มีผลดีด้านก๋านงานก๋านอาชีพครับ ได้งานมาเป๋นลาภผล รวมเถิงคุณมีโอกาสได้รับลาภผล ผลประโยชน์ ผลตอบแทนอื่นตี้นอกเหนือจากก๋านเยียะก๋านเยียะงานปกติครับ โดยมีคนอื่นมามอบหื้อกับคุณ อาจได้รับในรูปแบบของของรางวัล ของกำนัล สินน้ำใจ๋ จากผู้อื่นและหัวหน้าเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ครับ รวมถึงคุณยังมีมิตรแต๊ในตี้ทำงานคอยจ้วยเหลือสนับสนุนคุณครับ สำหรับจาวลัคนาราศีกรกฎ ใผตี้เป๋นเจ้าของกิจก๋าน บริษัท ธุรกิจส่วนตั๋ว ร้านก๊า คุณก็จะโดดเด่นเป๋นตี้ฮู้จัก เป๋นตี้นิยมของลูกก๊าครับ จะมีโจคลาภเป๋นก๋านงาน เป๋นกำสั่งซื้อ เป๋นออเดอร์ เยียะแล้วได้เงินได้สตางค์ครับ สร้างรายได้หื้อกับคุณจะนักขึ้น มีโอกาสตี้จะได้รับงานใหญ่งานเหมา ออเดอร์พิเศษครับ เป๋นช่วงเวลาของก๋านรับงานได้นัก แล้วก็เป๋นรายได้สร้างเงินหื้อกับคุณได้นักครับ ต่อมาเฮามาดูดาวเจ้าเรือนตี้สนับสนุนก๋านงานอาชีพของจาวลัคนาราศีกรกฎครับ คุณมีดาวพระศุกร์เป๋นดาวเจ้าเรือนลาภะ ตี้แปลว่าลาภผลจากก๋านทำงาน เปื้อนร่วมงานตี้เป๋นมิตรแต๊ ผู้หลักผู้ใหญ่ตี้สนับสนุนคุณครับ ในเดือนกันยายน ในวันตี้ 2 ถึง 26 นี้ครับ ดาวพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนลาภะจะสถิตอยู่ตี้เรือนกดุมภะ เป๋นเรือนของก๋านเงินรายได้ทรัพย์สิน ส่งผลหื้อนับจากวันตี้ 2 ถึง 26 นี้ครับ จาวลัคนาราศีกรกฎ คุณจะมีเกณฑ์ตี้จะได้รับลาภผล ผลตอบแทนตี้นอกเหนือจากก๋านเยียะก๋านเยียะงานปกติครับ ซึ่งก็จะได้รับมาในรูปแบบของเงินสด สตางค์สดๆ นะครับ หรือเงินโอน หรือก้าคอมมิชชั่น เพราะความหมายของดาวพระศุกร์ตวยครับ เปอร์เซ็นต์ยอดขาย หรือเป๋นก้านายหน้า หรือค่าตอบแทนอื่นพิเศษอื่นๆ ครับ ต้องอู้ได้ว่าดวงก๋านงานของจาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ปังขนาดครับ โดยในเดือนกันยายนนี้หากจาวลัคนาราศีกรกฎต้องการเสริมดวงทางด้านก๋านงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป๋นสตางค์ ควรเป๋นจ๋ำนวนตี้ลงท้ายด้วย 21 บาท ซึ่งเป๋นเลขก๋ำลังของดาวพระศุกร์ครับ หรือบริจาคสิ่งของเป๋นอาหาร ขนมหวาน เสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภค หื้อกับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสก๋านศึกษา โรงเรียนตี้ขาดแคลนครับ ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงก๋านเงิน จาวลัคนาราศีกรกฎ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป๋นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ตี้แปลว่าก๋านเงิน รายได้ ทรัพย์สินในเดือนกันยายน ตั้งแต่วันตี้ 1 ถึง 17 นี้ครับ ดาวเจ้าเรือนก๋านเงินของคุณสถิตอยู่ตี้เรือนกดุมภะ ได้ครองตำแหน่งเป๋นเกษตราธิบดี มีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ครับ ส่งผลหื้อในวันตี้ 1 ถึง 17 กันยายนนี้ จาวลัคนาราศีกรกฎ คุณจะมีดวงตี้โดดเด่นทางด้านก๋านเงินครับ คุณจะยังมีสภาพคล่องตี้ดี สามารถทำงาน ทำธุรกิจ ทำมาหาเงินแล้วมีรายได้ดี มีกำไรครับ เป๋นช่วงเวลาดีในก๋านทำงาน เยียะก๋านเยียะงาน หาเงิน เมคมันนี่ตี้ดี หื้อผลตอบแทนตี้คุ้มค่าครับ จาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้ามีความตั้งใจ๋ลงมือเยียะก๋าน กิจงานก๋านใดแล้ว จะหยิบจับอะหยังกะเป๋นเงินเป๋นทองได้ครับ ก๊าขายดีมีกำไร มีผลตอบแทนตี้คุ้มค่าครับ เพราะดาวเจ้าเรือนก๋านเงินของคุณสถิตอยู่ตี้เรือนก๋านเงินโดยตรงครับ ใผตี้เป๋นเจ้าของกิจก๋าน บริษัท ธุรกิจส่วนตั๋ว ร้านก๊า ในช่วงนี้ธุรกิจจะเติบโต ก๊าขายอะหยังกะง่ายขึ้นครับ ยอดขายเพิ่ม ส่งผลหื้อมีรายได้ ธุรกิจมีสถานะทางก๋านเงินตี้ดีต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะธุรกิจตี้สัมพันธ์กับความหมายของดาวพระอาทิตย์ อันได้แก่พวกร้านทอง ร้านเพชร ร้านเครื่องประดับ ร้านจำหน่ายเครื่องใจ๊ไฟฟ้า อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ กิจก๋านเหล่านี้จะมีรายได้ตี้เพิ่มขึ้น หื้อผลตอบแทนตี้ดีครับ สำหรับใผตี้เป๋นพนักงานประจ๋ำ ทำงานบริษัท ช่วงนี้ก๋านเงินของคุณจะยังคงดี มีสภาพคล่องตี้ดีครับ สามารถมีจับจ่ายใช้สอยอย่างเป๋นปกติครับ ต่อมาวันตี้ 17 กันยายน เวลา 5 ทุ่ม 5 นาทีเป๋นต้นไปครับ ดาวพระอาทิตย์ตี้เป๋นดาวเจ้าเรือนก๋านเงินของคุณ จะย้ายราศียกเข้าสถิตอยู่ตี้เรือนสหัชชะ ตี้แปลว่าปี้น้อง เพื่อน ก๋านติดต่อสื่อสาร ก๋านเดินทาง โยกหน้าแก่ลัคนาครับ ส่งผลหื้อในช่วงวันตี้ 17 กันยายน จ๋นเถิงวันตี้ 17 ตุลาคมของปี๋นี้ จาวลัคนาราศีกรกฎครับ ช่วงเวลานี้ ถ้าคุณมีก๋านเดินทาง จะเป๋นโดยหน้าตี้ก๋านงาน อาชีพของคุณ ก๋านติดต่อประสานงาน ก๋านทำก๋านค้าก๋านขาย ก๋านดีลงานเจรจาสัญญา ข้ามเขตข้ามจังหวัด งานจะราบรื่นและสำเร็จผล มีผลตอบแทนตี้ดีครับ หรือถ้าคุณมีงานมีธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเดินทางโลจิสติกรถส่งของรถรับส่งสินค้า หรืองานประชาสัมพันธ์การเป็นตัวแทน การเป็นตัวแทนจำหน่ายการเป็นนายหน้าปอก้าคนกลางครับ ในช่วงเวลานี้อูเดว่าน้ำขึ้นให้รีบตักครับเป็นช่วงเวลาของการรับงานมาเนี่ยแล้วสร้างเม็ดเงินให้กับคุณครับมีโอกาสมีงานพิเศษออเดอร์พิเศษได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเป็นพิเศษครับ ในช่วงเดือนกันยายนนี้หากเจ้าลัคนาราศีกรกฎ ต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินในช่วงวันที่1ถึง17 กันยายนนี้ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วย6 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ หรือทำบุญเป็นสิ่งของอุปกรณ์ให้แสงสว่างหลอดไฟให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมครับหรือบริจาคให้กับสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลน ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ และการเสริมดวงทางด้านการเงินในช่วงวันที่18 กันยายนจนถึงวันที่17 ตุลาคมนี้ครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนตีลงใต้ด้วย17 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระพุธครับหรือบริจาคสิ่งของเป็นสมุดดินสอปากกาเครื่องเขียน สื่อการเรียนการสอนหนังสือเรียนให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสการศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลนครับถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีกรกฎคุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนฮักหุ้นส่วนในเดือนกันยายนนี้ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ครับ ส่งผลให้ดวงความฮักของเจ้าลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนกันยายนนี้ครับจะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นทางด้านความฮักเสน่หาคนฮักจักนำพาส่งเสริมการงานการเงินเป็นอย่างดีครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกรกฎผู้ที่มีคู่ครองมีคนฮักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความฮักจะดีมากครับจื่นมื่นอบอุ่นความสัมพันธ์ดี คู่ครองคนฮักของคุณจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีโชคและประสบความสำเร็จในด้านการลงทุน การร่วมทุน การลงทุนเป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจกิจการร้านค้าร่วมกับคนฮักกับคู่ครองของคุณครับจะถูกโฉลกกับดวงของคุณลงทุนก็ดีค้าขายก็ได้ มีกำไรดีกำไรงามครับอู้ได้ว่ามีคู่ครองเป็นโชคลาภให้กับดวงคุณเองครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ก็จะมีโชคดีมีโอกาสได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจ เป็นคนที่จะช่วยส่งเสริมคุณในการเนี่ยการเนี่ยงานการประกอบอาชีพเนี่ยธุรกิจ หรือการทำมาค้าขายให้ประสบความสำเร็จทางด้านการงานประสบความสำเร็จทางด้านการเงินไปพร้อมๆกันครับ และในช่วงนี้ดาวพระเกตุยังคงสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิ ซึ่งเป๋นดาวแห่งโจค ความสำเร็จและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ จะจ้วยส่งผลหื้อตั้งแต่วันตี้ 9 สิงหาคมตี้ผ่านมาแล้ว จ๋นเถิงวันตี้ 4 ตุลาคมของปี๋นี้ครับ จาวลัคนาราศีกรกฎ สำหรับคุณและกู้ครองคนฮักของคุณก็จะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับงานบุญ งานร่วมทำบุญ งานศาสนา งานเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ มีโอกาสได้ร่วมทำบุญ ถ้าคุณได้ถวายสังฆทานร่วมกั๋นกับคนฮักกับกู้ครองของคุณครับ จะจ้วยส่งเสริมในเรื่องของความเป๋นสิริมงคลในด้านโจคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับ และดาวพระเกตุนั้นยังหมายความรวมถึงก๋านได้เกี่ยวข้องกับก๋านต่างประเทศ ก๋านติดต่อสื่อสารตางไก๋ ก๋านติดต่อสื่อสารตางออนไลน์ครับ นั่นก็คือถ้าคุณทำธุรกิจ ทำมาก๊าขาย อาชีพแบบมีหุ้นส่วน หรือแบบทำร่วมกั๋นกับกู้ครองกับคนฮักของคุณครับ งานตี้เกี่ยวข้องกับก๋านต่างประเทศ ก๋านนำเข้าส่งออก ก๋านทำก๋านตลาดแบบออนไลน์ พวกโซเชียลมีเดีย จะถูกโฉลกกับดวงของคุณและคนฮักกู้ครองของคุณครับ ดวงจะจ้วยส่งเสริมกั๋น เยียะแล้วมีโอกาสเติบโต เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ หากจาวลัคนาราศีกรกฎต้องก๋านเสริมดวงตางด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป๋นสตางค์ ควรเป๋นจ๋ำนวนตี้ลงใต้ด้วย 10 บาท ซึ่งเป๋นเลขก๋ำลังของดาวพระเสาร์ครับ หรือทำบุญบริจาคสิ่งของเป๋นเหล็ก หิน ดิน ทราย วัสดุก่อสร้าง หื้อกับศาสนสถาน วัด สถานศึกษา โรงพยาบาลตี้ขาดแคลนครับ หรือร่วมทำบุญซื้อตี้ดิน ถวายวัด สำนักสงฆ์ สถานปฏิบัติธรรม เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดวงโจคลาภ สำหรับจาวลัคนาราศีกรกฎ คุณมีดาวพระอังคารเป๋นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ตี้แปลว่าโจคลาภตี้ได้จากตั๋วเก่า ก๋านเสี่ยงโจคเสี่ยงดวงครับ ตลอดเดือนกันยายนนี้ ดาวพระอังคารเข้าสถิตอยู่ตี้เรือนลาภะ ตี้แปลว่าลาภผลตี้คนอื่นมามอบหื้อกับคุณ ลาภผลจากก๋านทำงาน และเปื้อนร่วมงานตี้เป๋นมิตรแต๊ของคุณครับ ฉะนั้นในช่วงนี้เลขนำโจคของคุณคือ เลขเกี่ยวกับตำแหน่งงาน เลขประจ๋ำตั๋วในตี้ทำงานของคุณครับ หรือเลขเบอร์โทรศัพท์ของเปื้อนสนิทของคุณครับ และดาวแหมนึ่งดวงตี้น่าสนใจ๋ก็คือดาวพระศุกร์ตี้เป๋นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณครับ โดยจะสถิตอยู่ตี้เรือนกดุมภะ ตี้แปลว่าก๋านเงิน รายได้ ทรัพย์สิน ในช่วงวันตี้ 2 ถึง 26 กันยายนนี้ ฉะนั้นในช่วงนี้ครับ เลขนำโจค เลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับจ๋ำนวนสตางค์ เลขธนบัตร เลขแบงก์ หรือเลขบัญชีเงินฝากของคุณครับ ในเดือนกันยายนนี้ หากจาวลัคนาราศีกรกฎต้องก๋านเสริมดวงตางด้านโจคลาภ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป๋นสตางค์ ควรเป๋นจ๋ำนวนตี้ลงใต้ด้วย 21 บาท ซึ่งเป๋นเลขก๋ำลังของดาวพระศุกร์ครับ หรือบริจาคสิ่งของเป๋นอาหาร ขนม เสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภค หื้อกับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส สถานศึกษา โรงเรียนตี้ขาดแคลนครับ ถ้าทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรหื้อทุกท่านโจคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ